สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station มุมสวนชวนคุยค่ะ ก็วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ก็ที่บ้านเนี่ยนะคะ เราก็ปลูกต้นไม้หลายอย่างใช่ไหม ก็ปลูก ว่ากันที่จริงเราปลูก กุหลาบ ปลูกไม้ดอกหลายๆอย่างนะคะ รวมทั้งปลูกพวกผักด้วยนะคะ นี่นะคะ เป็นถั่วฝักยาว ใกล้ๆถั่วฝักยาว ก็คือกระท่อมค่ะ กระท่อมเนี่ยเป็นของพ่อ พ่อเขาชอบปลูกกระท่อม แล้วก็มีพวกแตงกวาค่ะ แตงกวาปลูกเอาไว้นะคะ ก็ เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลงในช่วงที่ปลูกผักเนี่ย กุหลาบก็ไม่ได้ฉีดยาเลยล่ะค่ะ ก็อยู่ในสภาพที่ว่า โอ้ย เป็นฤดูกาลไร้ใบของกุหลาบไปเลยล่ะค่ะ นะคะ นั่นอย่างต้น เดี๋ยวไปดูต้นนี้ดีกว่า นี่ค่ะ ต้น <laughs> อยากจะเล่าเลยอ่ะ ต้นนี้ ต้นพินอคคิโอค่ะ ใบไม่มีแล้ว เพราะช่วงนี้เรา เป็นหน้าฝนด้วย แล้วเราก็มาเราปลูกผักเราก็จะหยุดการใช้ยาไประยะหนึ่งเลยล่ะค่ะ การใช้สารเคมี ก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ แต่คิดว่าเขารอดแหละ ก็แค่พักตัวระยะพักฟื้นของเขานะคะ ก็ ไม่เป็นไร ส่วนต้นนี้ก็ Baby Love ก็จริงๆแล้วไม่มีใบเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็เพิ่งแตกขึ้นมาค่ะ ทีนี้ที่บ้านด้วยความที่เราปลูกหลายๆอย่างใช่ไหมคะ ก็มีดอกไม้ นะ อยู่หลายอย่าง หนึ่งในนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ ผีเสื้อแสนสวย ก็ปลูกไว้แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook น้องที่อยู่แถวบ้านเนี่ยนะคะ เขาก็เลยสนใจโทรมาขอซื้อต้น ผีเสื้อแสนสวย ซึ่งพี่ก็ไม่ได้ขายหรอก ก็ให้เขา ยกให้ไปเลยนะคะ ก็เป็นหลานๆเนาะ ก็ปลูกต้นไม้ก็มีมิตรภาพแบบนี้ล่ะค่ะ ทีนี้น้องเขาเอาต้นผีเสื้อแสนสวยไปทำอะไร เขาไปใช้ตกแต่ง ขนมค่ะ หน้าทำ ขนมที่เขาขาย แล้วก็ตกแต่งพวกเค้กหรือพวก อาหารต่างๆอะค่ะเนาะเขาทำ เบเกอรี่เนาะก็ใช้ขนมใช้ดอกไม้พวกนี้ในการตกแต่งค่ะ ทีนี้พี่ก็เลยมาดูในสวนของพี่ว่ามีอะไรบ้างที่จะเป็นดอกไม้กินได้ นะคะ ดอกไม้กินได้ในที่นี้ก็คือดอกไม้ที่เขานำไปตกแต่งพวก นี้ล่ะค่ะ พวก จานอาหาร ขนม ต่างๆนะคะ อย่างขนมเค้กเดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้ดอกไม้ นะคะ มาประดับ ก็ไม่ต้องแต่งหน้าเค้กมากนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าสวนของพี่มีดอกอะไรบ้างที่นำไปใช้ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ต้นแรกเลยค่ะ ต้นนี้ค่ะ พวงชมพูนะคะ พวงชมพูเนี่ยก็สามารถที่นำไปตกแต่งพวก ขนม นะ และเครื่องดื่มได้ค่ะ พี่เห็นบางร้านเขาใช้ตกแต่ง อเมริกาโน่กับน้ำส้ม เขาก็จะใช้พวงชมพูนี่แหละค่ะ ตกแต่ง นะคะ เดี๋ยวเราลองตัดไปสักหน่อยดีกว่านะคะ สำหรับต้นพวงชมพูเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีแมลงตอมตลอดเลย มีผึ้งมาตอมนะคะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงหรือใช้สารเคมีอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นก็จะมีแมลงมาตอมอย่างนี้ละค่ะ ก็จริงๆแล้วก็ไปทำอาหารได้นะ ทำไข่เจียว หรือ ไปใส่ใน พวกสลัดโรลอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ พวงชมพูค่ะ นอกจากพวงชมพูแล้วมีอะไรอีก มาถึงมุมนี้นะคะ ก็มีดอกเดซี่หรือมากาเร็ตบอเนียวค่ะ ก็เป็นดอกที่ ดูอ่อนหวานน่ารักนะ พี่ปลูกเอาไว้ในแปลงกุหลาบค่ะ เอาไว้หวังจะให้เขาช่วยคุมดินนะ แต่ปรากฏว่าเขางาม อาจจะงามเกินไปก็ต้องมีการ เอาออกบ้างนะคะ ไม่งั้นเขาจะบังแสง ต้น บังแสงแดดที่ไปส่องที่ต้นกุหลาบค่ะ อย่างเนี้ย ต้น มอนไกลกังวลเจอเดซี่ ก็เราก็ต้องมีการ เอาออกบ้างนะคะ แต่นี่ก็คือดอกไม้กินได้อีกชนิดหนึ่งที่ใช้นำไปตกแต่งพวกขนมเค้กหรือจัดจานอาหารค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะเก็บมาก่อนนะคะ สองอย่างแล้ว มากาเร็ตบอเนียวกับพวงชมพูนะคะ ก็มีรุ่นน้องนะเขาบอกอย่างนี้ว่าดอกไม้อ่ะ แบบนี้เก็บทุกวันก็มีออกทุกวันหนอนยังไม่ทันกิน เราก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก็ เขาออกดอกบ่อยนะ ทั้งเดซี่แล้วก็ทั้ง พวงชมพูเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปต้นต่อไปดีกว่านะคะ เพราะว่าการที่จะเก็บดอกไม้ที่ใช้กินได้อย่างเงี้ย จะต้องเก็บช่วงเช้าค่ะ จะดีนะคะ เราก็มาถึงต้นนี้ค่ะ ต้นผีเสื้อแสนสวยที่บินอยู่ในสวนนี่แหละค่ะ วันนี้จะต้องเก็บออกมาดูซิว่าเอามารวมกันแล้ว เป็นดอกไม้กินได้มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาเก็บก่อนละค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ต้นนี้เลย ยี่สุ่น ยี่สุ่นนี่แหละใช้ประดับได้ดีมากๆเลย นอกจากจะใช้ชงชาแล้วก็ยังมาเป็นดอกไม้ประดับขนมเค้กประดับจานอาหารได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บยี่สุ่นไปด้วยดีกว่าค่ะ ยี่สุ่นเนี่ยนะคะ ใช้ได้ทั้งยี่สุ่นชนิดดอกเล็กและดอกใหญ่เลยล่ะค่ะ แต่ว่าดอกเล็กตอนนี้ไม่มี อ๋อ มีอยู่ดอก <laughs> นี่ ยี่สุ่นดอกเล็กนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น ดอกไม้กินได้ล่ะค่ะ มาถึงต้นที่5นะคะ เป็นคารามิ้นท์ค่ะ ก็เป็นดอกสีขาวเล็กๆนะคะ พี่ใช้ว่าเอามาใช้สำหรับตกแต่งสวน แต่จริงๆเขาก็เป็นดอกไม้กินได้นะ เอามาตกแต่งพวกเครื่องดื่ม หรือใส่ในจานอาหารนะคะ แล้วเขาก็จะมีกลิ่น มันคล้ายๆกลิ่นมิ้นท์ กลิ่นสะระแหน่นะคะ อ่อนๆค่ะ หอมเลยแหละ เดี๋ยวเรามาตัดกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวขอเวลาพี่ตัดสักครู่นะคะ ต้นแววมยุราเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ แววมยุราเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นดอกไม้กินได้ค่ะ ใช้ประดับตกแต่งอาหารนะคะ มีที่สวนมีอยู่2สีค่ะ สีม่วงกับสีชมพู บานชื่น เป็นดอกไม้ที่ ปลอดสาร พิษ 100% เลย เป็นดอกไม้ ที่ ดูแลง่ายๆ แล้วก็มีประโยชน์ที่จะนำมาใช้ตกแต่งอาหารให้สวยเก๋ ดูดีเลยล่ะค่ะ ดอกบานชื่นเนี่ย เขามีข้อดีตรงที่เขามีสีสันสดใสนะคะ นำไปประดับจานอาหารเนี่ยก็จะทำให้ดูรู้สึกสดชื่น น่าทาน แล้วก็ดูแล้วสบายตาค่ะ ค่ะ นี่คือดอกไม้กินได้นะคะ ที่นำไปตกแต่งจานอาหารค่ะ ก็ลองตัดใส่ตะกร้าออกมาเนี่ยค่ะ ก็มีแบบนี้เลยนะคะ มีสีสันสดใส สวย แล้วก็ถ้าไปอยู่ในจานอาหารก็คงทำให้จานอาหารของเราน่ากินเลยล่ะค่ะ นอกจากประดับจานอาหารแล้วเขาก็ใช้ประดับเครื่องดื่มด้วยนะคะ นอกจากต้นไม้ไอ้ดอกไม้ที่พี่เก็บมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างเลยค่ะ อย่างราชาวดีสีม่วง แล้วก็ม่วงเทพรัตน์นะคะ แล้วก็ยังมีดอกอัญชันนะคะ ซึ่งยังไม่ได้เก็บมาให้ดูนะคะ ก็ มาดูเป็นไอเดียค่ะนะคะ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกสดใสไป นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ